คอลเลกชันใหม่แบรนด์ SMAIL ทุกคน X กันดั้มนะครับ แล้วแต่ละสีนะครับเขามี inspire จากกันดั้มแต่ละรุ่นมาให้ด้วย ส่วนสีที่ผมสั่งมานะครับ จะเป็นสีดำนะ เป็นรุ่น Seed Black Knight ทุกคน นี่เลยครับดีไซน์สวยล้ำนะทุกคน แล้วสีสันของแก้วนะครับ ก็สีสดตรงปกมาก แล้วอยากจะบอกว่าแค่สีเดียวมันไม่พอนะทุกคนผมเก็บมาอีกสีหนึ่งเป็นสีเหลืองนะครับ บอกเลยว่าแก้วเก็บอุณหภูมิรุ่นนี้นะครับ วัสดุเป็นเกรดพรีเมียมนะครับ เอส ยู เอส สามหนึ่งหก นะ เป็น food grade นะครับ ไม่กัดกร่อนไม่ขึ้นสนิม ใส่ชากาแฟน้ำอัดลมน้ำผลไม้น้ำเก๊กฮวยได้หมดเลย แล้วรุ่นนี้ดื่มได้ สอง แบบนะครับ เพื่อนๆสามารถเปิดจุกตรงนี้นะครับ เปิดฝาออกมาแล้วดูดจากหลอดได้ หรือถ้าใครไม่ชอบดื่มจากหลอดนะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่มตรงนี้ครับ งัดขึ้นมาแล้วก็ยกดื่มได้เลย ด้านในของแก้วก็จะประมาณนี้ครับ ปั๊มสแตนเลสสามหนึ่งหก มาให้ด้วยนะ ส่วนก้นแก้วนะครับจะมีซิลิโคนกันลื่นมาให้ด้วย ตั้งโต๊ะทำงานโต๊ะคอมไม่ลื่นไม่ไหล ถ้าใครยังไม่มีแก้วประจำตัวนะครับ แนะนำรุ่นนี้เลยเป็นแก้วขนาด แปดร้อยมิลลิลิตร นะ ขนาดกำลังพอเหมาะเลย เดี๋ยวผมปักตะกร้าให้นะ ทุกคนไปจิ้มเลือกสีกันได้เลย ชอบกันดั้มรุ่นไหนเลือกตามใจชอบได้เลยครับ